จากอาหาร ตัวละ 2-3 นิ้ว <coughs> อันน่ะ ล็อกหนึ่งนี่มันจักพันตัวนี่ บ่ จักพันตัวแต่ละล็อก
1,300 1,400
พันกว่าเนาะ ว่าอาหารนี่ปริมาณให้ ใส่มันพอดีเดี๋ยวได้นี่เนาะ สอบหนึ่งได้จักอันน่ะ
20 กาบ20 กาบนี่สอบ
20 กาบต่อนี่หนึ่ง
บ่
ต่อล็อกหนึ่ง
มันใหญ่เฮาให้ส่ำนี้แหละ ปลาเพิ่นใหญ่ ปลาเพิ่นเดือน
ถ้ามันใหญ่ได้จังเพิ่มขึ้นอีกเนาะ
ปลาเพิ่นใหญ่ ปลาใหญ่เพิ่มหลาย กินมันจังสิมา
โอ้ย นี่คือการเลี้ยงปลาแบบ ใช้ถังใช้กระชัง เป็นปลากระชังเขาเรียกว่าบ้านเรา ทั้งหมดมีอยู่20 2 4 6 8 10 ใช่20ข้างละ10 10 มาดูการเลี้ยงปลาการ ประมง <coughs> ของชาว บ้านชาวอำเภอแถวนี้ นอกจากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็น อาชีพแล้วก็มี การ เลี้ยงปลาแบบนี้ เป็นฟาร์มปลาหรือว่าเป็น เลี้ยงใส่แบบกระชังนะครับ กระชังหนึ่งล็อกหนึ่งประมาณอยู่พันกว่า 1,300 1,400 พี่น้องเขา เลี้ยงประจำอยู่ที่นี่ เลี้ยงมานานปีกว่าแล้ว นี่ตัวเล็กๆเนาะ ตัวยังไม่ใหญ่ การปริมาณให้อาหารก็ต้องให้ตามขนาดตัวปลาด้วย ปลาขนาดนี้มันได้อยู่ 20 จอบที่เขาตักให้แต่ละสระแต่ละล็อกของสระ ถ้ามันโตขึ้นก็เพิ่มให้อีก ตัวใหญ่ตัวตุ้ย ถ้าเขาขึ้นขายตัวประมาณโลกว่า ได้ราคาได้น้ำหนักได้ราคา น่าจะถึงปีมั้งหรือว่า 7 เดือน มีทั้งหมด 20 กระสัง น่าจะยังไม่อิ่มอาหารนะ วันละ 2 ยาม ยามเช้า ยามเย็น ให้อาหารทุกวันแบบนี้ ดูน้องชายมันจะซิดเบ็ด เบ็ดก็มีหลังเดียว <laughs> ลมก็แรง วีพัดปลิวแหว่งๆออก ປະມານຈັກເດືອນເຂົາໄດ້ເອົາຂຶ້ນຂາຍເທື່ອໜຶ່ງນີ້ 6 ເດືອນ ຫຼືວ່າຮອດປີວະ? 5-6 ເດືອນເນາະ ຫຼືວ່າຮອດປີ? ປີນີ້ມັນໃຫຍ່ໂພດເນາະ. ໝາຍຄວາມວ່າປີໜຶ່ງນີ້ສອງເທື່ອເນາະ ເຮົາລ້ຽງ ເອົາຂຶ້ນຂາຍ. ຫຶ? ຖ້າມັນໃຫຍ່ເລັວເນາະ 4 ເດືອນໂຕໂລ ໂລກວ່າ. ມີປັດໄຈການລ້ຽງນີ້ ເອົາໃຈໃສ່ດູແລ ອາຫານພຽງພໍນີ້ແຫຼະເນາະ ທີໜຶ່ງ ປະລິມານໃສ່ກັບການໃຫ້ອາຫານພຽງພໍ.
ສອງມາກໍການຮັກສາອາຫານນຳບໍ່ ໄດ້ຍິນພໍ່ເຖົ້າວ່ານີ້ ກັນບໍ່ໃຫ້ມັນອອກຫັ້ນ ຄັນວ່າອອກແລ້ວຕ້ອງເຫັນພະນັກງານຕັກເຂົ້າໂລດທຸກຄົນ ຖ້າວ່າມັນເຂືອດອາຫານອອກ ມັນກິນບໍ່ທັນ ມັນເຫ່ຍ ຕ້ອງເອົາໃຈໃສ່ແບບນັ້ນ. ຖ້າບໍ່ເອົາໃຈໃສ່ຕັກເຂົ້າ ກໍຖືວ່າເປັນປັດໄຈອັນທີສອງ ຫຼຸດຜ່ອນເລື່ອງການບຳລຸງຮັກສາດູແລມັນ.
ອາຫານຄືກັນ ຂາດອາຫານບໍ່ທົ່ວປາ
ກ່ຽວກັບການເຖິງຈະເລີນເຕີບໂຕ ຫຼືວ່າການຕາຍຂອງປາ. ປັດໄຈທີສາມມັນມີຫຍັງແດ່ ວ່າເອົາມາອີກ?
ການໃຫ້ອາຫານ ຂາດອາຫານນີ້ ຂາດອາຫານບໍ່ທົ່ວ ບໍ່ທົ່ວ ມັນກິນໂລ ມັນກໍສະເໝີກັນ ມັນກໍປາມັນ
ອາຫານເນາະ ອາຫານມັນບໍ່ໄດ້ຄຸນນະພາບເອງແດ່ ໄດ້ຍິນພໍ່ເຖົ້າວ່າ ອາຫານ ວ່າອາຫານບໍ່ໄດ້ຄຸນນະພາບນີ້ກໍເຮັດໃຫ້ການຈະເລີນເຕີບໂຕຊ້າຂອງປາ. ສາມປັດໄຈຫຼັກໆທີ່ຄວນເອົາໃຈໃສ່. ການລ້ຽງປາດູຈະເໝືອນງ່າຍ ແຕ່ມັນກໍດູເຂົ້າເລິກໆ ດູຕົວຈິງມັນກໍຍາກ ຂອງການດູແລບຳລຸງຮັກສານີ້ ເພື່ອໄມ່ໃຫ້ມັນເກີດການຕາຍ ຫຼືວ່າເປັນການຮັກສາໄມ່ໃຫ້ທະລຸຜຸປ່ອງອອກໄປຂ້າງນອກ. ครึ่งตัว 2 นิ้ว 3 นิ้ว ปลาตัวแดงก็มี นะ แป๊บนึง นี่ก็พ่อเฒ่าเลี้ยงอยู่นู่น อันนี้น้องชาย นี่ ตัวนี้ก็มีตัวแดงตัวหนึ่ง ปลาในคำ ส่วนมากจะเป็นปลานิล อ่ะ เตรียมกับสต็อปกล้องก่อน 8 นาที ว่า 40 แล้ว.